สวัสดีครับผมหลังจาก ตามดอกขาวที่บอกนะครับผม จุดเดียวห้าหกลังนะครับ จุดเดียวห้าหกสายนะครับที่ไปนะครับ ตรงนี้ครับเกาะหมกต่ำมากครับผม โอ้เห็นมาสะดุ้งเว้ย ตัวแม่เริ่มแตกแล้วนะครับ ลุยกันแล้วครับผม สามพันเหมือนเดิมครับ ดูทรงนี้สวยๆครับตัวอ่อน แก่แล้วใช่ไหมครับดูไม่แก่นะครับคลิปนี้น่าจะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันทุลักทุเลจะเป็นป่าหินเหมือนเดิมครับผม เรามาหาแถวผานะครับผม ตัวอ่อนดูเดี๋ยวลุ้นกันครับ
โอ้โหหัวน้ำปิดสวยครับ
รังที่สามนะครับผม รังแรกไปดูมาแล้วครับไม่มีตัวอ่อนครับผม อันนี้มาตีรังที่สองครับ แต่หัวน้ำปิดสวยเหมือนเดิมครับผม ผ่านสักนำทีมครับผม นี่ครับเกาะต่ำมากนะครับผม นั่งติดดินกันอีกแล้วครับเอาแขนไปหัวนะ มุดมา โอ้โหหัวน้ำครับ นี้ปีนไม่โหดครับสุดยอดครับวันนี้ปีนไม่โหดครับผมมันทุลักทุเลกันนิดนึงครับ นี่ครับ มาดูโฉมหน้าหน่อยครับ
ครับอยู่ข้างหลังกล้องอยู่ข้างหลัง
โอ้นี่ครับนี่ครับ นะครับพานศักดิ์ครับ
โอ้เหยียบเท้าครับเจ้านายครับ
โอ้ครับผมครับไม่เห็นครับขอโทษทีครับผม นี่นะครับ
มีด
ก็ มีดอีกแล้วครับผม
น้ำครับ
นี่ เอามุดมาคล้องหัว
นี่
มุดปุ่น
อืมแล้วก็เอามา ก็เพียงไงมันตายแล้ว
เอาเอา กล้องบุญกล้องบุญมันถึงนั่นละ สุดยอดจริงๆนะครับผมเกสรเก็บให้ผมด้วยครับ
เออ กงใช้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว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 อ่ะ นี่ก็ได้ ใช้เกสรนะครับ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเนาะถุงน้อย
อืม
เกสรครับเก็บให้เรียบร้อยครับผม พานศักไม่ใส่อะไรครับผมพานศักตีนหดนะครับ จัดแล้วครับผม ตัวแม่ก็เอาให้ลุยเหมือนเดิมครับ ต่ำจริงครับผมรังนี้ต่ำจริงครับ นี่นะครับยืนยังเลยพึ่งเลยนะครับ พระเสียนพานศักยังเลยพึ่งนะครับผม สุดยอดจริงๆครับตัดหัวน้ำแล้วครับ โอ้โห
กิ่งมันเมาก็ได้นะ
มันเป็นกิ่งตาน้อยอ่ะ
อืม
บอบอโอ้โหหัวน้ำบลักครับ จุ้ยเนี่ยงปก สองโลครับหัวน้ำครับ เกสรติดแดงสีเลยครับ พันศักระวังร่วงนะครับแผ่นกลางนะครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ เรียบร้อยครับหนุ่มแม่นายครับ ท่ากำท่ากำ พันศักจะจับสายแล้วครับผมโอ้โหดูครับ ปาดครึ่งได้ไหมครับ เอานั้นใส่ก่อนครับอันนี้ครับปาดครึ่งได้ไหมครับ ใส่ถุงแล้วครับ
ปัดครึ่ง
ตัวมันมาใกล้กัน
ถุงครับเก็บถุงข้างล่างเลยครับ
ฟันไฟครับลูกพี่ นอกมือ
นี่ครับ ถูรักถูปังครับผม สุดยอดครับผม หมวกกลมใส่ครับลึกครับ
ใส่นะ
ครับสามคนครับมาตะก้นหมดแล้วครับ นะครับ ทุลักทุเลครับ
ผมโลกไป
ไปแล้วครับบโหโลครับ สุดยอดครับผม มุดครับผม มุดครับผมตายหาครับผม สุดยอดจริงๆครับวันนี้ครับ ขออนุญาตออกทางก่อนนะครับทุลักทุเลกันมากครับผม
โอ้โหถ้ามันตีที่ดินเลยว่า
ลากันไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอรังที่สองครับอยู่ใกล้ๆกันครับ สวัสดีครับ